เทคนิคการใส่อารมณ์เพลงยังไงให้คนฟังอินไปกับคุณนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่นัทมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการใส่อารมณ์เพลงมาฝากกันค่ะ ในการใส่อารมณ์เพลงแบบง่ายๆที่สุดเลยนะคะ เวลาที่คุณร้องเพลง ก็คือให้คุณเนี่ยอย่าคิดแค่ว่าเราร้องเพลงเพื่อให้เสียงเพราะ แต่ให้เปลี่ยนความคิดของคุณว่าเราเนี่ยกำลังเล่าเรื่องให้คนฟังนั่นเองค่ะ ให้ลองถามตัวคุณเองนะคะ ว่าเพลงเพลงนี้ที่เราจะร้องนั้น เขาพูดถึงใคร แล้วก็เขารู้สึกยังไงนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะร้องนะคะ ให้คุณเนี่ยหลับตาแล้วก็จินตนาการภาพค่ะ ว่าเราเนี่ยเป็นตัวละครในเพลงเพลงนั้น เช่น อกหัก ก็ให้นึกถึงวันที่เราเนี่ยเจ็บจริงๆ แล้วเราก็ร้องออกมาในลักษณะแบบนั้นนะคะ โดยให้เน้นคำสำคัญ เช่น คำว่าเสียใจ หรือไม่เหลือใครเลยให้ชัดๆ แล้วก็ให้มีน้ำหนักนั่นเองค่ะ อารมณ์มันก็จะมาเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแกล้งเศร้า หรือว่า เอ่อ แกล้งที่จะเป็นคนคนนั้นเลยละค่ะ แล้วเรา แล้วเราเนี่ยจะรู้สึกว่า เอ่อ เสียงที่เราใส่อารมณ์ได้เนี่ย บางครั้งมันไม่ต้องร้องดังหรือว่าร้องแรงนะคะ แค่ร้องเบาๆ แต่ว่าเป็นเสียงของเราเนี่ยพร้อมมาพร้อมกับอารมณ์ มันก็ทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกได้แล้วละค่ะ ก็ลองนำไปทำดูก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มั่นใจหรือว่าร้องแล้ว เอ๊ะ จะเป็นยังไงใช่หรือเปล่า ก็สามารถที่จะส่งคลิปเสียงมาให้พี่นัทได้นะคะ ทางบ้านเขียว แล้วก็พี่นัทก็จะวิเคราะห์ให้ค่ะ ก็ลองนำไปทำกันดูแล้วกัน แต่ว่าเอ่อขอย้ำนิดนึงนะคะว่า เอ่อในกรณีที่ร้องเพลง อย่าเพิ่งรีบค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่นใจเนี่ย ถ้าคุณร้องไปมันก็จะได้แค่ร้องเท่านั้นเองค่ะ ก็พี่นัทไม่อยากจะให้ทุกคนผิดหวังอย่างที่พี่นัทเคยทำมานะคะ เพราะว่าอัลบั้มแรกของพี่นัทเนี่ยก็คือลองไปฟังย้อนดูได้ นั่นก็คือคนบ่มีใจ ตรงนั้นพี่นัทไม่ได้ทำการบ้าน แล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมายังไงนะคะ เพราะว่าตอนนั้นพี่นัทยังเด็ก แล้วก็พี่นัทไม่มีประสบการณ์ชีวิต เพลงเพลงนั้นบังเอิญว่าเป็นเพลงที่ดีมาก แต่ว่าเขาสื่อสารเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวที่แฟนนอกใจแล้วไปมีคนอื่น ซึ่งณตอนนั้นพี่นัทไม่เข้าใจในตรงนี้ ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกจริงๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียคนรักให้กับคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงออกมา พี่นัทก็เลยพลาดในจุดตรงนั้น เพราะฉะนั้นในคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปที่พี่นัท พยายามที่จะทำให้กับทุกๆคนเนี่ยเป็นคลิปที่ฟรีดูได้ แล้วก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ก็คืออยากจะทำให้ เพราะว่าพี่นัทอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังเดินมาบนเส้นทางนี้ แล้วก็ ตั้งใจจริงที่อยากจะเป็นนักร้องอยากที่จะ ถ่ายทอดบทเพลงความรู้สึกของตัวเองบทเพลงเพราะๆให้กับคนที่ฟังได้ฟังกันแบบจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นนักร้องหน้าใหม่นักร้องหน้าเก่ามือสมัครเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีโอกาสที่อยากจะทำตรงนี้แล้วบางคนโชคดีอาจจะมีค่ายเพลงหรือว่าบริษัทห้างร้านมาช่วยในเรื่องของการลงทุนให้ก็ดีหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะทำเองเพื่อเป็นการลงทุนเองก็ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะคะพี่นัทอยากจะให้คุณเนี่ยตั้งใจจริงแล้วก็ซ้อมจริงๆจังๆแล้วก็ให้ทำให้ได้ก่อนที่จะออกอัลบั้มหรือออกซิงเกิลนั่นเองนะคะไม่อยากจะให้พลาดเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าปัจจุบันนี้พี่นัทสามารถถ่ายทอดอารมณ์สื่อสารและก็เข้าใจได้แล้วโดยที่บางเรื่องไม่จำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์จริงๆกับชีวิตของเรานะคะเพียงแค่ว่าเราจินตนาการแล้วก็เอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปเป็นตัวละครในบทเพลงเพลงนั้นแล้วก็ถ่ายทอดออกมาจากอารมณ์น้ำเสียงแล้วก็ความรู้สึกนั่นเองค่ะตอนนี้ก็ลองไปฟังกันดูก็แล้วกันพี่นัทลงคลิปไปก็หลายเพลงอยู่ซึ่งก็อาจจะลงไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะทำการลบออกนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงที่ลงไปก็จะมีกราบเท้าย่าโมนะคะ กลับมาทำไมเล่าสู่กันฟังอย่างยิ้มได้ใจสารภาพบทเพลงเหล่านี้ก็จะมีทั้งแบบลูกทุ่งแล้วก็สตริงแล้วก็ลูกทุ่งสตริงนะคะก็ลองนำไปศึกษาฟังดูแล้วก็วิเคราะห์กันดูก็แล้วกันเพราะว่า เพลง cover ถ้าเกิดว่าเรานำเนื้อร้องแล้วก็ดนตรีทำนองเดิมมานั่นคือการ cover แต่ว่าถ้าเกิดเราว่าเราเนี่ย มีการ เอามาทำดนตรีใหม่ถ้าจะพูดง่ายๆเลยนั่นก็คือเป็นเพลงใหม่นั่นเองซึ่งร้องเป็นสไตล์ของตัวเราแต่ว่าพี่นัทไม่ได้มีค่ายเพลงไม่ได้ มีใครมาลงทุนให้เพราะฉะนั้นพี่นัทก็ลงทุนในส่วนของ ทำดนตรีใหม่แล้วก็ร้องในห้องอัดเสียงเพื่อนำมา เป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนในตอนนี้นั่นเองนะคะก็คือลงทุนมาเป็นของขวัญให้นั่นเองก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง มีค่ายเพลงมาทำให้พี่นัทหรือว่าพี่นัทจะต้องกลับไปเป็นนักร้องหรืออะไรอย่างใดนะคะเพราะว่า ตรงนี้ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับอย่างที่พี่นัทบอกว่าโอกาสมันมีแค่ครั้งเดียวซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ พลาดไปแล้วคุณจะเสียใจ ก็อยากจะให้ทุกคนลองนำไป ศึกษาวิเคราะห์ทำแล้วก็ใช้ดูก็แล้วกันนะคะเพราะว่าไม่อยากจะให้รีบจริงๆค่ะลองนำไปใช้ดูนะคะ